เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำพัฒนา ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลทุ่งคลอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ บริหารสถานศึกษาโดย ดรแววตาชัยขันธ์ ผู้บริหารสถานศึกษา และนายปิยวัฒน์นาถมทอง รองผู้บริหารสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ มีจำนวนครู และบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาอื่น รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน แบ่งออกเป็นระดับปฐมวัย จำนวน เจ็ดสิบสอง คน และระดับประถมศึกษาจำนวน สามร้อยสิบเก้า คน ภายใต้อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ระดับปฐมวัย ร่างกายแข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส ระดับประถมศึกษา ซื่อสัตย์ ประหยัด โดยมีเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ ไหว้สวยด้วยมือเรา การขับเคลื่อนโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ ได้ดำเนินการตามองค์ประกอบ ห้า ด้าน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง อาคารเรียน อาคารประกอบ โรงเรียนมีอาคารประกอบที่มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และเพียงพอ มีห้องเรียนคุณภาพ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด สนามกีฬา สนามเด็กเล่น ห้องน้ำที่สะอาด โรงอาหาร ห้องประชุม ห้องพยาบาลที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และมีบ้านพักครู แปด ครอบครัวจำนวนหนึ่งหลัง หนึ่งจุดสอง ระบบสาธารณูปโภค โรงเรียนมีระบบไฟฟ้าที่เพียงพอ ปลอดภัย มีระบบประปา เพื่อใช้ในการอุปโภคที่สะอาดและเหมาะสม มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุม และเพียงพอ มีระบบสื่อสารที่ทันสมัย หนึ่งจุดสาม ระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย มีห้องเรียนเฉพาะด้าน เช่น ห้องภาษาอังกฤษ มีแหล่งเรียนรู้สวนป่า สวนยางพารา และแปลงผักสวนครัวเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งจุดสี่ ระบบความปลอดภัย โรงเรียนมีระบบกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ของโรงเรียน มีอุปกรณ์ดับเพลิงที่ได้มาตรฐานและเพียงพอ มีรั้ว ประตูรั้วเหล็กดัดเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน องค์ประกอบที่สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารมีภาพลักษณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำด้านการปฏิบัติงานและการแก้ไขปัญหา มีภาวะผู้นำด้านวิชาการ เป็นผู้นำด้านพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และการวัดผลประเมินผล เป็นผู้นำด้านชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็งต่อเนื่อง และมีประสิทธิผล มีทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และมีทักษะในด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ รวมทั้งมีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สองจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ มีภาพลักษณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีผลงานที่ประจักษ์ผ่านการประเมินตามข้อตกลงพัฒนางาน พี เอ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่สอดคล้องกับ Digital Competency สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ครูมีการวัดผลประเมินผล นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน ครูมีการออกแบบวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำไปพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ สาม การบริหารจัดการ สามจุดหนึ่ง โครงสร้างการบริหารองค์กร โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการมอบหมายงานที่สอดคล้องกับโครงสร้างการบริหาร มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด มีแผนงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อมุ่งสู่ทักษะทางวิชาการ สามจุดสอง การบริการ โรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีแผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อม มีภูมิทัศน์สวยงามเอื้อต่อการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย More Safety Platform มีมาตรการแผนเผชิญเหตุ มีการทบทวนแผนเผชิญเหตุด้านความปลอดภัยทุกด้าน ทั้งยังมีระบบแนะแนวตลอดจนดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต สามจุดสาม การบริหารทรัพยากรบุคคล โรงเรียนมีครูครบชั้นเรียน ครบทุกรายวิชา มีบุคลากรฝ่ายสนับสนุน คือนักการภารโรง และเจ้าหน้าที่ธุรการเพียงพอ มีแผนพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไป สามจุดสี่ การบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีแผนการใช้งบประมาณที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี มีการตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สามจุดห้า โรงเรียนมีแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ทันสมัย หลากหลาย และมีระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ สามจุดหก การบริหารจัดการ โรงเรียนมีหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและภายนอก มีระบบประกันภายในที่มีประสิทธิภาพ และได้รับการรับรองมาตรฐานจาก สมส มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ระดับ เอ องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ สี่จุดหนึ่ง หลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย สี่จุดสอง การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง มีการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนิเทศชั้นเรียนของผู้บริหารอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำข้อมูลมาสะท้อนกลับพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า ด้านผู้เรียน องค์ประกอบที่ ห้าจุดหนึ่ง ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง Reading Test อาร์ ที เพิ่มขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที เพิ่มขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการประเมินการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โอ เน็ต เพิ่มขึ้น สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คือ สาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ห้าจุดสอง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียน นักเรียนร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ ในระดับดี สามารถคิดวิเคราะห์ อภิปราย แลกเปลี่ยน มีทักษะในการแก้ปัญหาได้ และมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ตลอดจนมีความรู้ความสามารถ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าเจ็ด อยู่ในระดับดี ห้าจุดสาม การประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าห้า มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนดอยู่ในระดับดีขึ้นไป มีสุขภาวะทางร่างกาย สุขภาพจิต และจิตสังคมอยู่ในเกณฑ์ดี ห้าจุดสี่ อัตราการเข้าเรียนและศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาร้อยละร้อย และไม่มีอัตราการออกกลางคัน ห้าจุดห้า รางวัลและผลงานนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับเงิน รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมขับร้องเพลงสากล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมสืบครรลองท่องจำอาขยาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมสืบสานอ่านทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance ลูกเสือต่อต้านยาเสพติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี กีฬากรีฑานักเรียนต้านยาเสพติด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันประกวดบรรยายธรรม ระดับประถมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประเภททีมหญิงล้วน ระดับประถมศึกษา รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีมชายล้วน ระดับประถมศึกษาในระดับจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ ห้าจุดหก ทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน โรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ มีการจัดกิจกรรมชุมนุมและการเรียนรู้ทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคต ทักษะอาชีพ ช่างตัดผม การทำเครื่องประดับจากผ้า เป็นการเรียนฝึกอาชีพให้กับนักเรียน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนคำม่วงจรัสวิทย์ จัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประสบผลสำเร็จ มีมาตรฐานแต่ละมาตรฐานตามที่ตั้งไว้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามค่ามาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบเพื่อก้าวสู่โรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ